ให้ลูกค้าตั้งตรงๆห้ามก้ม คุณลูกค้าห้ามก้มนะคะ คุณลูกค้า อ่า
ค่ะ
แต่อุจะตัดแล้วนะ นี่ตัดไปเลย ตรงที่มันเสีย หวีไม่ออกอะตัดเลย เนี่ยพอเราตัด เท่ากันแล้วใช่ไหมเราก็ซิกแซกแซกไปแค่นั้นเอง ทีนี้เดี๋ยวเราก็ไปเก็บด้านหลังอีกทีหนึ่ง เห็นไหมเห็นไหม อืม ไม่ต้องก้มนะคะ
มากันเหมือนไส้บุญอยู่เนาะ
อืม มันคันเขี้ยวอ่ะปลายมันแบบ มันแห้งเสียมากจริงๆ ตัดเลยนะคะ ถ้า ตรงไหนมันยังไม่นี่ออกก็ทำได้นะ เอาฟันปลามาใช้ก็ได้นะเพื่อนๆ ไม่ไม่ยาก เราจะเกี่ยวถากๆเอารอบนอกมันออกเฉยๆ เห็นไหมปลายมันก็จะบาง สักนิดหนึ่ง เนี่ยเสร็จแล้ว ตัดแค่นี้แหละ แล้วเดี๋ยวเราไปเก็บด้านหลังอีกสักรอบหนึ่ง ก็เสร็จเลย เห็นไหม เราก็ แสกกลางหางจมูกลูกค้าก่อน ลูกค้าจะปัดได้ทั้งสองฝั่งนะคะ ได้เท่ากันเลย พี่ลองดู ทรงเดียวกับช่างอู้เลย ลูกค้าลองดู เห็นไหม มันไม่ได้สั้นนะถ้ามันตัดเหมือนสั้นนะแต่มันไม่ได้สั้นนะ เงยหน้านิดนึงนะคะคุณลูกค้า ไม่ต้องหันค่ะเดี๋ยวช่างหันคนเดียวพอนะคะไม่ต้องช่วยกันนะคะ จะให้เพื่อนๆเขาดูกรอบทรงที่เราตัดเมื่อกี้เนี่ย เห็นไหมคะ เพื่อนๆเห็นไหม มันก็จะสไลด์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 ต่อกันทีนี้เราก็เก็บ นะคะรายละเอียดด้านหลัง
หมุนเก้าอี้มาให้หน่อย
อืมหมุนไว้ด้านนี้เนาะ
หมุนเก้าอี้มาที่ให้ให้เห็นเห็นชัดๆอ่ะ
อ๋อ
อยากจะเอ่อ เอฟ ซี เขาอยากจะดูกรอบทรงอ่ะ
อยากจะดูกรอบทรงใช่ไหมคะว่าผลลัพธ์ที่เราตัดมันเป็นยังไงใช่ไหม
ว่ากรอบทรง ใช่
เดี๋ยวดูตอนแห้งก็ได้ตอนนี้มันยังไม่ชัด
อยากเห็นตอนนี้เลย ตอนแห้งไม่อยากดูแล้ว
ก็ดูซะหน่อยสิตอนแห้ง
สวัสดีนะครับ ผมช่างใหญ่นะ ให้เสียงภาษาไทย
ขอเป็นภาษาอังกฤษไม่ได้เหรอ
ภาษาลาวก็ได้ แต่ว่ามันจะไม่กลางไงมันจะเอียง ดูเป็นไงบ้างกรอบทรง
อืมเป็นไงบ้างเพื่อนๆ เนี่ย เนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปแต่ง นะคะกรอบทรงก็ประมาณนี้นะสไลด์ประมาณใต้คางลงมานะ เนี่ยความยาวมันก็ไม่ได้ไม่ได้สั้นมากนะคะตามคอนเซปต์ลูกค้านะ คืบหนึ่งเนี่ยผมที่ตัดออกไปก็คืบหนึ่งพอดี ฝ่ามือมึงเห็นไหมเนี่ย มันหวีไม่ออกอ่ะผมเหมือนช่างอู้เมื่อกี้เลย หวีไม่ออก
อย่าทิ้ง
โอ้ลืม เก็บไปลูกค้าคงจะไปใส่ต้นโพไอเราก็เฟียงทิ้งไปเลย
เอาวางไว้หน้ากระจกก่อน
เก็บไปก่อนอ่ะ
แรงมาก
แล้วแล้วทำไงต่อครับทีนี้หลังจากตัด
อ่ะมา ทีเนี้ยเสร็จแล้วเราก็มาแต่งปลายนะหวีเมื่อกี้เราสไลด์ไปแล้วตัดไปแล้วใช่ไหม อ่าเดี๋ยวเราก็จะเช็คปลายอีกรอบหนึ่ง นะคะดูปลาย จะเอา V ก็ตัด V จะเอา U ก็ตัด U ค่อยๆหวีนะเผื่อเขามีตุ่มสิวตุ่มอะไรมันจะเจ็บ เพราะหวีเราค่อนข้างละเอียดมันเป็นหวีถี่เนาะ เนี่ยหวีลงมาเลยค่ะเพื่อนๆหวีมาข้างหลังให้หมด เนี่ยผมหญิงจะเสียเวลาตอนที่เราหวีเนี่ยแหละค่ะ หวีแรงก็ไม่ได้ลูกค้าเจ็บ หวีเบาๆช้าๆ เนี่ยหวีลงมา เห็นไหมมันจะมีปลายผมที่เราอาจจะแบบ ตัดไม่คอนเน็กกันผมมันเปียกเนาะ เราก็โค้งไปเลย เอาตัว วี แล้วกันนะให้ช่างแพรเอาตัว วี เนาะคุณลูกค้าเนาะ คุณลูกค้าจะหลับอีกแล้ว
หมุนมานี่หมุนมานี่ หมุนมาทางขวาเนี่ยหมุนมา
ช่างอูยืนฝั่งนี้ก็ได้อะ
เออมันนะ จะได้มองเห็นกันนะ
อ่ะเนี่ยก็คอนเน็กหากันเลย เห็นไหมผมก็จะสไลด์เป็นตัว V
ดูกันแบบสดๆไปแล้วนะครับวิธีการตัดผม ชื่อชื่อทรงอะไรนะช่างอู
สไลด์ตัว V นะคะ
สไลด์ตัว วี ใช่ไหม
ใช่ตัดง่ายๆเพื่อนๆอยากได้ตัว U ก็ยกตัดแบบนี้แหละแต่ก็โค้งให้มันเป็นรูปถ้วยตัว U จะเอา U ป้าน U แหลมก็แล้วแต่
มันขอขยายความหน่อยเรื่องยูป้านเป็นป้านยังไง
U ป้านก็คือ U ป้านๆกว้างๆใช่
เหมือนถ้วยเหรอ เหมือนกับเหมือนกระทะทองแดงใช่ไหม
<laughs> กระทะเฉยๆไม่ต้องทองแดงก็ป้านๆครึ่งวงกลมแต่ถ้า U ลึกๆก็ U อย่างนี้ลึกๆโอเคเนาะเออ
โอเคเอาเข้าใจแล้ว พยายามจะเข้าใจ แล้วยังไงต่อทีนี้
ทีนี้เราก็จะเช็คผมนะคะว่าไอ้ด้านบนเนี่ยที่เราตัดสองข้างมันเท่ากันไหม
ทำไมช่วงนี้ช่างอูไลฟ์บ่อยจังอะไลฟ์สด
ก็พยายามให้เพื่อนๆเห็น
สองสามคลิปแล้วเนี่ยวันเนี้ย
เห็นเพจของทางร้านนะเปิดค่าการมองเห็น
คุณกินคุณมีพลังกินกาแฟมีพลังหรือเปล่า
เนี่ยเห็นไหม มันแทบไม่เหลือให้ตัดเลยนะถ้าเราหวีแบบผม <laughs> หัวเราะอะไรคะคุณลูกค้า เนี่ยถ้าเราหวีดีนะมันจะไม่แทบไม่เหลือเลยเห็นไหม ไม่เหลือไม่เหลือให้ตัด
หยิบไปเนี่ยออกให้หน่อยพี่ต้น กระจกหลังอะ มันดำทำมึนอยู่นั่นน่ะ มันบังทัศนวิสัย
ไม่แขวนไว้นี่ก็ได้ค่ะ ไม่นี่แขวนไว้นี่
บังทัศนวิสัยอะ
ขอบคุณค่ะ
ไลฟ์สดมันอาจจะมืดหน่อยนึงนิดนึง ผมก็ดำดำ
มันแสงมันดูดไง ยกไปเลย เนี่ยมันแทบไม่เหลือให้ตัดอยู่แล้วนะ แทบไม่เหลือ
ช่างอูตัดผมหัวเท่าไหร่เนี่ย
หัวละแปดร้อยนะคะสำรองจองคิวได้ทุกวันนะผมยาวผมสั้น
เห็นบอกว่าสอนฟรีด้วยสอนฟรียังไงอ่ะอธิบายให้ฟังหน่อย
สอนฟรีใน YouTube ก็หมายความว่าเนี่ยเข้ามาดูได้เลยช่อง YouTube ก็สอนตัดผมฟรีนะ background สีแดงนะคะเข้าไปดูได้เลยใน YouTube นะไม่เสียค่าลิงก์ค่าอะไรใดทั้งสิ้นแต่ถ้ามาเรียนที่สถาบันก็มีค่าใช้จ่ายนะคะสอบถามรายละเอียดเข้ามาได้นะ
แล้วนี่นี่คือหวีขึ้นไปยังไง หวี
ก็หวีตั้งขึ้นไปตรงๆเลยค่ะ
ตรงๆเลยใช่ไหม
แล้วก็เอียงเหมือนตอนที่เราเช็คตรงช่อแรก center ค่ะเก็บรายละเอียดเล็กน้อยแค่นั้นเอง ข้างนี้ก็เหมือนกันนะ เนี่ย ข้างนี้เราก็ทำไมปลายนิ้วทิ่มลง
ช่วยปิดเสียงหน่อยครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมใครเอ่ย แพลว ทีมงานเธอน่ะบอกให้ปิดเสียงหน่อย
เสร็จแล้วเป่าดูได้เลย
เอาเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วสองชุบก็เสร็จแล้ว
มันทำไมเสร็จไววะ ยังไม่ทักนะ
เดี๋ยวเราจะแห้งนะคะ เก็บตอนแห้งอีกทีนึง
ตอนนี้ทำไปต่อครับเนี่ย
จะได้ผมค่ะ จะได้ผมให้เข้าทรงนะคะ แบ่งแสกกลางเลยเหมือนแตงโมเลย เราก็จะไดสองช่อก็เสร็จแล้วเนี่ย ฝั่งละสองช่อ
ได้สองชั้นหรือสองช่อ
สองช่อ
เอาสองช่อเหรอ
ช่อละข้างไง
ผมเลยผมเลยอยากเห็นข้างเลย อยากเห็นแล้ว
เย็น
เห็นแล้วเห็นแล้ว เดี๋ยวตอนนี้ผมตอนผมผมไม่ดูหน่อย
เดี๋ยวไป
เดี๋ยววิธีการในมันมีผม
ให้มันให้มันเย็นๆแป๊บนึง
ผมทำไง กำกำให้มันเซ็ตตัวใช่ไหม
ใช่ใช่มันจะได้อยู่อยู่ได้นานยิ่งขึ้นนะให้ผมมัน
นานกี่ปีอะ
โอ้ยวันเดียวก็พอละมั้ง
โอเควันเดียวก็วันเดียว
ยาวเป็นปีเลยเหรอ
เอาก็จ่ายแพงหน่อยก็อยากจะทำหลายหลายเดือนหน่อย
เน่าพอดี
เอออยากดูวิธีการบางแปลงวิธีการ
เอาพอจะได้ฟังนู้นแล้วเสียเวลาแล้ว
บาง เอาก็ได้ไปเลยได้ไปเลยก็ให้ดูหน่อยดิมาดูฝั่งนี้หน่อยหมุนข้างมาให้เห็นเห็นกันหน่อยเนี่ย
แบ่งผมก็แบ่งเป็นสองชั้นนะง่ายๆ
แบ่งผมแบ่งยังไงแบ่งเป็นมุมฉากลงใช่ไหม
มุมฉากลงรูปตัววีก็ได้ เนี่ยก็แบ่งหนึ่งสองสามสี่ก็จบแล้ว
แบ่งกี่ช่อกี่ช่อกี่ช่อ
หัวหนึ่งก็สี่ช่อ
หนึ่งช่อใช่ไหมสองช่อสามช่อไหมหรือเอาสองช่อพอ
ไม่ไม่ไม่แค่สองพอดูแปรงดูแปรงดิ
สองช่อหมดเลยเหรอ โอ้แปลงใหญ่
ย่นเวลานะย่นเวลาในการทำงาน ลูกค้านั่งนานลูกค้าก็เบื่อ
ช่างเบื่อไหม
ช่างก็ไม่เบื่อหรอก
เหรอ
ช่างก็จะได้ไปทำอย่างอื่นต่อด้วยไงมีลูกค้านั่งรออยู่ในร้านสิบยี่สิบคนน่ะจะทันได้ไงทันกินได้ไง
นี่มันไปกี่รอบครับโอ้
ครึ่งเดียว
ครึ่งเดียวไหม
รอบรอบเดียว
คนละครึ่งใช่ไหม
ไม่ <laughs> รอบเดียวพอให้ไปอะมันสะบัดเข้าไปแต่ทั้งอุ้มม้วนเหมือนเยอะนะแต่ว่าตอนส่องความร้อนอะเราส่องตรงปลายนี่เห็นไหมเราส่องฝั่งนี้เห็นไหมเห็นไหม เพราะผมมันเปียก
ผมนางแบบคนนี้ทำไมเขาดำจังเลยอ่ะเขาไม่มีผมขาวเลยเหรอ ไม่มีผมสีเลย
ก็เขายังไม่แก่ค่ะทั้งใหญ่
เอ้าเหรอ
เขายังไม่แก่เขาก็ผมดำสิคะ
เอาลูกค้านี่ยังสวยยังสาวอยู่เหรอ
ลูกค้ายังสาวอยู่
อ้าว
อายุเท่าไหร่คะลูกค้า สิบแปด
ผมไม่เชื่อ ไม่เชื่อไม่เชื่อ
คุณจะมารู้ดีกว่าลูกค้าได้ยังไงคะลูกค้าบอกสิบแปด
หน้าอย่างนี้ต้องมีสามสิบ
หยาบคายมาก
อันนี้ที่ทำเทคนิคอะไรเนี่ย
แล้วรีดโคนไงผมมันฟูฟ่องเห็นไหม
อ๋อนี่มีการรีดโคนใช่ไหม
อ่าเราจะม้วนแค่ปลายนะ
หมายว่าไดไดไฟไดไดโคนผมให้เงาซะก่อนใช่ไหม
ใช่
ไดให้มันเงาให้เงาให้สวยก่อนให้มันวาวก่อนใช่ไหม
ให้มันเรียบก่อน เนี่ยแล้วก็ใส่ปลาย
แล้วก็แล้วก็เป่าความร้อนไปที่ปลายใช่ไหม
ใช่ค่ะ
บริเวณกลางแปลงเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อครับ
เห็นไหมปลายมันมาอยู่ฝั่งนี้เลยเห็นไหม เน้นที่ปลายมันนะ ให้ปลายมันเข้าไปอยู่ในแปรงก่อนแล้วมันจะง่ายเพื่อนๆจะหมุนง่าย
อ๋อครับ
ถ้าปลายมันเข้าไปอยู่ในในแปรงไม่ได้อ่ะมันบิดยากเห็นไหมผมมันก็จะวิ่งออกเห็นไหมคะยิ่งคนผมตรงๆไม่มีเชื้อนะเพื่อนๆจะได้ยาก อืมไม่มีเชื้อความหยิก มันจะบังคับยาก
ขอดูขอดูหน่อยขอดูหน่อย
อืมหมุนไปหมุนไป
ดูวิธีปล่อยวิธีปล่อยอ่ะ
เห็นไหมพอมันเจอความเย็นอ่ะมันก็จะเซ็ตตัวได้ดีเห็นไหมคะมันก็จะโค้งโค้งโค้ง
อ๋อ นี่เป็นเทคนิคใช่ไหมเนี่ย
อืม เนี่ยก็แบ่งทีละครึ่งเดียวก็สองช่อก็เสร็จแล้วเนี่ย
อ๋อครับนั่นเป็นเทคนิคเลย ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างรีดโคนนะไดไดโคนผมก่อน
เนี่ยจับครั้งเดียวล็อกครั้งเดียวมันจะได้ไม่ร้อนมือ
วิธีใดแบบไหนเขาเรียกวิธีใดแบบสไลด์ม้วนเข้าใช่ไหม
ใช่ค่ะไดปลาย volume
อ๋อไดปลาย volume
อ่า จะไดตรงก็ได้ตรงนี้แต่ว่าอยากให้เห็นแนวสไลด์ที่เราสไลด์ไว้ไง
อ๋อเน้นเน้นรีดโคนก่อน
เนี่ยรีดโคนพอเรียบแล้วทีนี้เราก็ง่ายแล้วเนี่ย มันไม่ยากนะเพื่อนๆลองฝึกดูมันมีเทคนิคอยู่ อยากรู้ไหม
ไม่อยากรู้แล้วตอนนี้
โอเค ไม่อยากรู้ก็จะบอก
อ้าว
ดึงมาหาช่อที่มันสั้นที่สุดเวลาไดสไลด์อ่ะ ผมมันจะเข้าไปอยู่ในแปรงทั้งหมดคือตอนคุณคุณยกตัดอ่ะคุณตัดมาข้างหน้าใช่ไหมตอนคุณไดอ่ะคุณก็ไดมาข้างหน้านิดนึง ไดมาหาช่อที่สั้นที่สุดถ้าคุณไปไดข้างๆอ่ะข้างหน้ามันก็หล่นเห็นไหมทีนี้มันก็ไม่จับไม่ได้สักทีหนึ่งเทคนิคมันมีอยู่แค่นี้เอง ง่ายๆ
อ๋อครับ
เห็นไหมแล้วผมก็เงา อืมจะเอาโค้งขนาดไหนอ่ะ
ตอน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 ปล่อยผมเนี่ยเราต้องม้วนผมไปข้างหน้าด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะต้องม้วนกิ้ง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 เอา
กิ้ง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 เหมือนโลกหล่นจากภูเขานะ
ใช่เห็นไหมพอพอไม่ได้เห็นไหมเห็นมันฟูไหม เห็นมันฟูไหมคะเดี๋ยวดูนะ
ผมนางผมนางแบบคนนี้ก็ฟูใช่ไหม
ใช่คือเป็นผมตรงนะแต่ว่ามันก็จะมีบางเส้นที่มันฟูๆหงิกงอเนี่ยจับพอถึงปลายแล้วก็ล็อกไว้ให้แน่นแล้วเพื่อนๆก็รีดจะได้ไม่ต้องสาวอย่างนี้หลายรอบมันร้อน
อ๋อครับ
เนี่ยล็อกให้แน่นทีเดียวเลยแล้วก็รีบเป่าทีเดียวเพื่อนๆมันจะได้ไม่ร้อนนะไม่งั้นนะสาวไปสาวมามือเรามันร้อนพองหมด
อืม ตอนนี้ก็คือกำลังรีดโคนอยู่
เห็นไหม
ได้ให้โคนมันเงานะ
เนี่ยสามปืนก็เงาแล้ว
แล้วก็ม้วนปลายต่อเลย
แล้วก็ม้วนปลายเอาตอนที่มันหมาดๆเลยนะมันจะได้อยู่
ครับ แล้วต้องใช้เวลาใดฝึกใดนานไหมนะช่างกูกว่าจะเก่งช่างกูเนี่ย
ก็ไม่ไม่นานค่ะคือช่างอุ๊ทำบ่อยๆนะก็
กี่ปี
ตั้งแต่เรียนจนถึงนี่ตั้งแต่ทำงานก็ช่างอุ๊ก็สิบปีแล้วนะ
ตั้งแต่ช่างว่าน้ำหนักหกสิบโลใช่ไหม
ก็เรียนต้องทำบ่อยๆนะเดี๋ยวมันก็เป็น ใครไม่มีลูกค้าน่ะก็หัวหุ่นน่ะซื้อหัวหุ่นสักตัวหนึ่งผมยาวๆนะหัดม้วนช่างอุ๊ก็อย่างนี้แหละว่างๆก็หามาม้วน ไม่งั้นนะเราจะไปรอแต่ไปไปเรียนกับหัวลูกค้าไม่มีลูกค้า
ขอดูหน่อยขอดูหน่อยอย่าเพิ่งวางนะขอดูหน่อย ดูหน่อยดูหน่อย วางยังไงวางยังไง อธิบายสั้นๆหน่อยดิช้าๆหน่อยพอดีเมื่อกี้มันเสียงมันดังเสียง ไดมันดังอะมองไม่เห็น
ก็แบ่งผมนะคะเป็นรูปตัว วี นะข้างละสองชั้น เสร็จปุ๊บนะคะเราก็ไดรีดโคนก่อน รีดโคนปื๊ดจนถึงปลายที่เรากำหนดว่าเราจะสุดขอบม้วนอะเสร็จปุ๊บเพื่อนๆก็หมุน หมุนแปรงแล้วความร้อนใส่
หมุน หมุนหมุนให้ปลายผมมันเข้าอยู่ในแปรงใช่ไหม
ใช่ค่ะเนี่ย ความร้อนใส่ทั้งบนทั้งล่างพอใส่เสร็จปุ๊บเอาก้นไดใส่ให้มันเย็นเพื่อล็อกลอนนะคะแล้วก็ปล่อยปล่อยค่อยๆ
ครับ ปล่อยแล้วมีหมุนแปรงเข้าด้วยใช่ไหม
ค่อยๆหมุน หมุนเพราะว่าถ้าเราดึงลงปกติมันไม่ลงเพราะบางทีผมมันพันกันก็หมุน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 แค่นี้เองสองข้างก็ทำเหมือนกัน
ครับเอาหมุนหมุนเออหมุนหมุนมาดูอันนี้เป็นการม้วนย้ำใช่ไหมฝั่งด้านขวา
ใช่ค่ะให้มันเรียบ
ย้ำยังไงย้ำให้ทำเหมือนเดิมใช่ไหม
ให้มันเป็นก้อนเดียวกันของแต่ละฝั่งเพราะว่าตอนที่เราแบ่งแบ่งไดเราแบ่งเป็นสองชั้นใช่ไหมเราไดใครไดมันถูกไหม
ครับ
ทีนี้เราก็จะกำให้มันเป็นก้อนเดียวกัน เนี่ย
อ๋อเข้าเข้าใจไหมช่างใหญ่ไม่ช่างใหญ่เข้าใจไหม
สวยไหม
อะไรวะ เอาละหัวเราะอีก
ตอบไม่ถูกเลย
ไม่ช่างใหญ่เข้าใจไหม
เดี๋ยว
ปวดหัวเลย
ลูกค้าเข้าใจไหมคะ
เข้าใจงงหมดแล้วเนี่ย
ทำไมพูดน้อยจังคะลูกค้า
ปกติพูดมากแต่ถ้าเล่าเข้าปาก
ปกติเข้ามาพูดไม่หยุด
เล่าเข้าปากเบี้ยเข้าปากจะพูดเยอะมันเป็นอย่างนี้แหละ
เอาเงยหน้านิดนึงค่ะไม่ต้องก้มหน้าค่ะไม่ต้องหลบแสงนะคะ
ทำไงต่อครับเนี่ยทำไงต่อ
ก็เดี๋ยวเราสไลด์ไป <laughs> มันผิวนิดนึง
สไลด์ปลายมันผิวใช่ไหม
ใช่เนี่ย
อันนี้เรียกเทคนิคอะไร
ก็เรียกสไลซิ่งก็ได้
สไลด์ซิ่งเหรอ
ได้ได้หมดเลยเหมือนหมอลำซิ่งอะอะไรที่มันซิ่งซิ่งอะก็ก็ทำทำไปเถอะโอ้ยผมเข้าตา
เหมือนหมอลำซิ่งหรือเปล่าล่ะแบบเนี้ย โอเคทำให้มันบางใช่ไหม เอาเอาเอา
ทำให้ปลายมันผิว
มันต้องระวังนิ้วตัวเองไหมเนี่ยไอ้ช่างเก่งเนี่ย
โอ้ยไม่ต้องระวังหรอกหลับตาสไลด์ก็ยังได้เลย
ไม่ไอ้ที่ที่ที่งอกที่นิ้วที่นิ้วอยู่ครบที่งอกขึ้นใหม่ยังไม่หรือไง
งอกมาใหม่ <laughs> ใครเป็นช่างตัดผมว่าก็รู้ดีใช่ไหมเพื่อนๆโดนมั่งอะไรมั่งก็เรื่องปกติเนาะใช่ไหมช่างแพรวค่ะ สำหรับความสวย
ไอ้ร้านร้านร้านช่างอู้นี่อยู่ที่ไหนครับเนี่ย
ร้านอยู่พหลโยธินห้าสิบสองนะคะตรงข้ามตลาดสดยิ่งเจริญนะคะ บี ที เอส สถานีสะพานใหม่นะ
ลูกค้าคนนี้เขาก็มาจากมาจากไหนคนนี้ถามได้มาจากไหน
มาจากไหนคะลูก
มาจากสมุทรปราการค่ะ
มาจากสมุทรปราการ
เอาแล้วที่สมุทรปราการไม่มีร้านเสริมสวยตัดผมหรือไง
แถวนั้นร้านร้านเยอะค่ะ
ร้านเยอะร้านอะไรร้านก๋วยเตี๋ยวหรืออะไร
ร้านก๋วยเตี๋ยว <laughs>
แล้วตอนนี้ช่างอู้ทำอะไรอยู่นี่
นี่ไงตลกเนี่ย
ตอนนี้ทำเทคนิคอะไรอยู่เนี่ย
อ๋อตลกเนี่ยก็สไลด์ไปปลายออกไง
เห็นสาวเอาสาวเอานี่คือยังไง
ก็ตรงไหนมันหนาก็สไลด์ออกไปเนี่ย
เหรอ
แทงกันไงเข้าไปแล้วก็กระดิ่งเนี่ย แล้วเราก็ทำให้มันไวขึ้น
เลือกเฉพาะเลือกเฉพาะช่อที่หนาใช่ไหมช่างอู้
มันก็หนาทั้งหมดไปปลายเพราะเมื่อกี้เราเราทำแล้วมันก็ยังไม่ได้แบบ
อ้าว มันผิวไหมแล้วผิวไหมมันผิวไหมผิวยังแล้วดูยังไงว่ามันผิวแล้ววะดูยังไง
ไม่ลงเทคนิคเนาะ ก็ดูให้มันผิวสิ
อ้าวหมายความว่าไงวะ
ดูให้มันผิวสิ
ดูให้มันผิว
อ่าดูให้มันให้มันดีกว่าเดิมเนี่ยมันดีกว่าเดิมไหมดูสองข้างเห็นไหม
แล้วจะดูยังไงว่ามันผิว ให้ ให้มัน soft ใช่ไหม
มันดีกว่าเดิมไหมมันจะมีเส้นสั้นเส้นยาว
หมายความว่ายังไงหมายความว่าตรงนี้มันจะมีจะมีการ
หนาบางเห็นไหมข้างเนี้ยมันมันเหมือนตัดตรงทื่อๆอย่างนี้ใช่ไหมใช่ไหมข้างเนี้ยมันจะมีเหมือนแนวสไลด์ที่เป็นใบไผ่เห็นไหม
หนาบางเก็บ texture ใช่ไหม ครับ อ๋อใบไผ่อีก ใบไผ่เป็น
ใบไผ่มันจะเรียวๆแล้วก็เล็กๆแหลมๆไง
โอเคเขาเข้าใจแล้วเอาเป็นใบไผ่แล้วกัน
เออสองข้างก็ทำเหมือนกัน
แล้วถ้ายังยังกูต้องไปยืนเปลี่ยนตำแหน่งใช่ไหมแต่ตำแหน่งยืนแล้วตอนเนี้ย
ใช่
ตอนนี้ไปยืนอยู่ฝั่งไหน
เพราะว่าเราต้องสไลด์ให้ให้ให้ปลายอ่ะมันวิ่งเข้าไปอย่างนี้นะถ้าเราจับอย่างเงี้ย ถามว่าได้ไหมมันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้ผิดนะแต่ว่าท่าเนี้ยมันจะสวยกว่าเพราะผมอ่ะเราต้องการให้ผมมันสไลด์วิ่งเข้าไปข้างหน้า
คือต้องการให้ปลายมันงุ้มใช่ไหม
ให้ปลายมันวิ่งเข้าไปข้างหน้าลูกค้าใช่คือเหลาด้านนอกออก
ด้วย ครับ
ก็เทคนิคใครเทคนิคมันเนาะใครอยากใช้ฟันปลาก็ใช้ได้ไงก็เหลาๆเอา
ครับ
ลองดูนะคะเดี๋ยวนี้ก็ เดี๋ยวไปเล่นให้แป๊บนึง พี่ต้น <laughs> เอากุญแจไป
ไปจัดการให้หน่อย ไปทำหน้าที่พลเมืองดี ช่างใหญ่ไปจอดรถขวางชาวบ้านคนละสามคันรวดเลยตัวนี้ก็มาตามแล้วยังไงก็ต้องไลฟ์สดต่อนะตรงที่ส่งหน่วย เคลื่อนย้ายด่วนไปแล้วนะครับ ก็ช่างใหญ่ไลฟ์สดอยู่
อ่ะนี่เรามาดูผลลัพธ์ข้างหลัง
ยังไงต่อช่างอุ๊ยังไงต่อข้างหลังนี่เป็นยังไงขอดูหน่อยขอดูข้างหลังหน่อย
เสร็จแล้วพอแล้วสไลด์แค่นี้ก็พอแล้ว
อยากเห็นข้างหลังอ่ะหมุนมาหมุนมา
แค่นี้ลูกค้าก็ร้องแล้ว
หมุนมาหมุนมาร้องมาไงโอ้ยโอ้ยแก้วจ๋า
เจ้าจ๋าเจ้าจ๋า
ข้างหลังเป็นไงบ้าง
ข้างหลังก็สวยสิคะ มันก็เป็นแนว layer ปลายก็บางพอสมควร
เรียกเป็นทรงฟาร่าได้ไหมทรงเนี้ย
จริงๆก็ได้นะแต่ว่ามันจะยาวไปเพราะว่าช่วงช่วงระหว่างที่เรา
แล้วฟาร่ามันควรจะอยู่ประมาณกี่นิ้วอะถ้าเป็นฟาร่า
คือจริงๆอ่ะฟาร่าข้างๆอ่ะมันจะต้องเป็น V แบบแบบไม่แหลมมากต้อง V ป้านๆ
วีแบบ วีปั้นๆยังไงอธิบายดิปั้นๆคือยังไง
V แบบข้างๆไม่หาย คือยังไงอ่ะคือตัว V อ่ะมันจะมี V อย่างนี้ใช่ไหม V อย่างนี้กับ V อย่างนี้ใช่ไหมแต่ถ้าสำหรับทางอูนะ
เอามือมือสาธิตด้วยกันทำมือทำทำมือทำมือเนี่ย
ถ้าเอาให้สวยนะ มันจะต้องเป็น V อย่างนี้ลูกค้ารอแป๊บนึงนะคะ
วีเอาเอาเอาวีวีนี่วีวีวีขาวนี่แดงแดงเนี่ยนี่นี่
ลูกค้ากลับบ้านสามทุ่มพร้อมกันพอดี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นี่นะ
นี่นี่กล้องอยู่นี่กล้องอยู่นี่ใกล้ๆหน่อยเอา
เอาไม้ตรงนี้มันจะได้เห็นชัดไงก็ซูมมา
เอาเอาผนังผนังผนังสี
เนี่ยถ้าถ้าเป็นฟาร่าข้างๆตรงเนี้ยที่ที่เป็นอย่างเงี้ยเนี่ยข้างๆตรงเนี้ยต้องไม่หายต้องมีเนื้อผมให้เราได้ม้วนลอนด้วยนะ
อ๋อเหรอครับ
แต่ถ้าเป็นแต่ถ้าเป็นตัว V อ่ะมันจะค่อนข้างตรงเนี้ยมันจะหายจะทิ้งดิ่งมานี้เลย
เอาหวีหวีหวีสีชมพูนี่
ก็นี่ไง
มันมองไม่เห็นดำกับดำอ่ะ
นี่ไง
โอเคเอาอธิบายใหม่ อีกรอบอีกรอบนึง เอ๊ยยังไงเนี่ยไม่เข้าใจ
คือ ถ้าเป็นสไลด์ตัว V นะข้างๆตรงเนี้ยมันจะหายมันจะไม่มีเนื้อผมเวลาเราม้วนไปข้างหลังอ่ะ
ครับ อ๋อครับ
ถ้าเราอยากรักษาเนื้อผมอ่ะให้ตัด V ป้านๆคือ V อย่างนี้ V กว้างๆอ่ะถ้าอย่างนี้เขาเรียก V แคบๆใช่ไหมข้างๆจะสั้นมันไม่มีเนื้อผมเวลาเราม้วนตลบมาข้างหลังอ่ะนั่นแหละช่างอูว่าถ้าตัดฟาร่าให้สวยให้ตัด
อ๋อครับครับ
V ป้านๆเวลาผมที่เราม้วนอ่ะมันต้องขับขึ้นไปอีกถูกปะคะมันก็จะได้ไล่ๆๆกันลงมา
เอาเอาเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วต่อเลยต่อเลยเอาไงต่อ
ความหมายมันคือตรงนั้น
โอเคยังไงอีกเอาเสร็จแล้วเหรออะไรวะ
เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเนี่ย
เสร็จแล้วเหรอ
อืม
ถ้าถ้าไดตรงสวยไหมไดตรง
ได้ตรงก็สวยค่ะมันก็จะเป็น layer เนี่ยตามนี้เลย
แต่ถ้าถ้าเราจะไดเป็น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 ฟาร่าได้ไหม
ได้ค่ะได้ฟาร่าก็ได้
ไดฟาร่างุ้มเข้าได้ไหม
ได้ค่ะ
งุ้มออกอะ
ได้
เอาแบบสลับรอนสลับรอนได้ไหม
ฟาร่าฟาร่าเรียกว่างุ้มออก
ม้วนแบบสลับรอนได้ไหม
งุ้มเข้าเรียกทรงมอสเราไม่เรียกฟาร่างุ้มเข้า
อ๋อเหรอครับ
ฟาร่าก็คือม้วนออกอย่างเดียว
ม้วนออกอย่างเดียวเหรอครับ
ใช่ นางแบบหลับยังคะ
หมุนหมุนหน้ามานี่หมุนหน้านี่หมุนหน้านี่หมุนหน้าหมุนหน้าเข้ากล้องหน่อย
คุณล่ะคะหลับยังคะก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆง่ายๆนะมันจะยุ่งยากตอนที่เราหวีผมลูกค้าเท่านั้นเองเพราะลูกค้าผมเขาอะร้อยทั้งร้อยมาไม่ไม่มีไม่มีสวยหรอกกว่าจะมาถึงมือเราเนาะ
ช่างอูรับสอนไหมรับสอนตัดผมไหม
เนาะเพื่อนๆเนาะ รับสอนค่ะก็เป็นทรงก็สอนนะคะแต่ขอให้คนเป็นช่างเนาะ คนที่เป็นช่างมาเพิ่มเติมก็ได้นะคะ
มาเรียนใดผมอย่างเดียวได้ไหม
ได้ค่ะถ้าอุก็ไป รับสอนนอกสถานที่นะให้โทรมาคุยนะคะ
โอ้มีสอนนอกสถานที่เหรอ
ใช่ค่ะตอนนั้นก็ไป
ระยะไอ้พื้นที่การให้บริการระดับไหน
ไม่ได้ไม่ได้จำกัดว่าที่ไหนนะคะก็คือให้โทรมาคุยเป็นรายบุคคลนะคะดูเหตุผลไม่ไปไม่ไป
ไปยูเครนไหมยูเครนไปไหมยูเครน กัมพูชา
ไม่ไปไม่ไปไม่ไป
กัมพูเดีย อะไรวะ
นู้นวันนั้นทางอุไปสอนอยู่นู้นช่องช่องนนทรีนู้น
ช่องโนซีที่ไหนอะ
ศาลาแดงรถไฟฟ้า บี ที เอส ตรงนั้น
ใกล้ๆกับช่องพีชเหรอใช่ไหม
สวยไหมล่ะ
โอ้สวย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 
อ่า เนี่ยง่ายๆเสร็จแล้วก็ใส่แว็กใส่น้ำมันได้เลยตามนั้น
อืม
สั้นยาวก็ตามใจเลยลูกค้าเขาอยากได้สั้นอยากได้ยาว ไงคะวันนี้ ช่วยกันทำมาหากินหน่อยค่ะลูกค้า
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ค่อยบอกก็ได้พรุ่งนี้ค่อยบอกพรุ่งนี้ มันคืออะไรอะช่างอุ๊บอธิบายฟังดิ
นิ่มนิ่มนิ่มไหมเมื่อกี้ของใส่ใส่ให้หอมไหม
หอมค่ะนิ่ม
อ่านิ่มด้วยนะคะตัวนี้เป็นอาหารผมนะ สั่งซื้อเข้ามาได้นะคะอยากจองคิวตัดผมสมัครเรียนนะคะสั่งซื้อสินค้าอุปกรณ์ตัดผมปัตตาเลี่ยนนะคะสำรองมาที่เบอร์โทรศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก สอง สาม สี่นะคะแล้วก็ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ แปด สาม เก้า เก้า เก้านะวันนี้ก็ลาไปก่อนเหนื่อยแล้วพูดเยอะมากเลยวันนี้
เหนื่อยไหมไดผมยาวๆเนี่ย
เหนื่อยมากไม่เหนื่อย
ทั้งสระทั้งสระทั้งไดทั้งซอยทั้งสาสอนด้วยเนี่ย
จริงๆทำผมอะมันไม่เหนื่อยนะแต่มันมาเหนื่อยตอนที่เราพูดไปด้วยอธิบายไปด้วย
อ๋อ
คนที่ทำคลิปสอนพวกนี้โอ้โห นับถือเลยครูบาอาจารย์ที่ทำไปด้วยแล้วสอนไปด้วยอ่ะมันเหนื่อยมากมันใช้แรงเยอะอ่ะถ้าเราทำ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 อย่างเดียวอ่ะสิบหัวก็ไม่เหนื่อย
ไม่ไม่ตอนเนี้ยตอนเนี้ยลูกค้าหลับหรือยังเห็นเห็นดูต้นหัวลงเนี่ยหลับยังอ่ะบอกนิดสิว่าตัดผมช่างรู้สึกเป็นไงบ้าง
เจ็บไหมเจ็บไหมหวีเจ็บไหม
ไม่เจ็บค่ะ
เออ
ไม่เจ็บนะ
ง่วงนอน
แล้วน้องทรงทรงที่ได้เป็นไงลองลืมตามองลืมลืมตาสิลูกเออทรงที่ได้เป็นไงคะ ดีไหมดีอยู่เนาะมันก็เป็นแนวสไลด์หนูจะไปไดตรงก็ได้แต่แต่ปัดข้างก็ได้ผมจะเท่ากันทั้งสองฝั่งนะคะข้อดีของการสไลด์ครั้งนี้
ไม่ปกลูกค้าคนนี้เขาพูดไหมปกติเขาเป็นคนพูดไหม
ปกติเขาก็พูดอยู่ค่ะวันนี้เขาก็ง่วงอ่ะ
เขาพูดได้ไหม อ๋อเหรอ
ตื่นกล้องดาราหน้าใหม่เขาเป็นดารา
ตื่นกล้อง รุ่นนี้น่าจะเตลิดแล้วแหละเตลิดกล้อง เตลิดเลยป้าย
โอเคบ๊ายบายลาไปก่อนนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสวัสดี